500 ชนิด
ฮะ
บางคนได้ยินได้ฟังว่าเฮ้ยเอ็งโม้หรือเปล่าวะเนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้โม้
ครับ
มันมีจริงๆต้องมาดูในเล่มนี้ไม่อย่างนั้น
ต้องมาดูในเล่มนี้ เพราะว่าได้ทำเอกสารไว้พี่ลองยกตัวอย่างที่มี
เพราะ ครับ เพราะคณะผู้จัดสร้างเนี่ย
ครับ
คณะผู้จัดสร้างเนี่ยเขาจะจดไว้หมดว่ามีอะไรตรงนี้อะไรต่างๆ
อืม ครับ ฮะ
นะครับนะฮะในเรื่องของการ คุณด้านโน้นจะนั่นกว่า
เนี่ยนะฮะ
ครับครับนั่นฮะ
เดี๋ยวมาดูนะฮะ
ครับฮะ
เนี่ยฮะมวลสารกล้องไหนดีฮะกล้องนี้นะ
ครับนั่นแหละตรงนั้นนะฮะครับ
นี่นะฮะ
ความจริง
เดี๋ยวมาดูมวลสาร
ความจริงแล้วมวลสารต่างๆที่มีการลงไว้ในสูติบัตรเนี่ย
นี่ฮะ ครับ
ความจริงแล้วบางอย่างก็ไม่ได้ลงในหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน
โอ้
นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ นี่ ฮะโอ้โห นี่มวลสารนะฮะผงเจดีย์ลายปี
ครับ
45นะฮะนี่แหละฮะผงธูปวิหารทับเกษตร
ครับ ฮะ
วิหารทับเกษตรนี่พี่ก็เคยไป
ใช่ใช่ครับ
นะพี่โกวิทเคย
ก็อยู่ครับก็อยู่ที่นครนั่นแหละ
นะ ฮะ
ครับนะ
ผงธูปเสาหลักเมืองนคร
ครับ
นะฮะเนี่ยนะฮะผงจินดามณีผงตะไบพระธาตุเก้ายอดนะฮะแล้วก็ผงธูปหลักเมือง
ฮะ ครับก็พูดง่ายๆว่าเยอะแยะ
โอ้โห
มากมาย
เยอะแยะเลยนะฮะ
ครับฮะคุณอนุชา
เนี่ยฮะ
มันอย่างนั้น
นี่จะมาดูนี่นะฮะก็มีเนี่ยสีพึ่งสีวิชัยปี30โอ้ย
ครับ
นะฮะผมอยากได้สักตลับหนึ่งเนี่ยเอาไปผสมแล้วเหรอฮะ
<laughs>
แหมเขาว่าดีดังเมตตามหานิยม
ในนั้นใส่ไปทั้งหมด21ตลับ
นะฮะ
นะฮะครับผม
โอ้โห
คุณอนุชา
ใส่ไปทั้งหมดเลย
ครับ
แค่ผงอย่างเดียวผงวิเศษอย่างเดียวเนี่ย
ฮะ
ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วโดยที่ไม่ต้องทำพิธีอะไรเลย
ครับ
มันอย่างนั้นแต่นี่ทางคณะผู้จัดสร้างนี่ยังได้เข้าพิธีเทวาภิเษกอีกมากมาย
อ่าฮะ
อีกหลายหลายที่หลายแห่งด้วยกัน
ถ้าเห็นอย่างนี้นะผมว่าวัตถุมงคลชุดนี้นอกจากจะมีด้านเมตตามหานิยมแล้วเนี่ยด้านคงกระพันชาตรี
ครับ ครับ พร้อม
น่าจะพร้อมเพราะว่าถ้ามาดูเนี่ยแก้วขนเหล็กเนี่ย
สมบูรณ์ ครับ ครับ
แก้วขนเหล็กนี้ก็คงไม่ใช่มหานิยมแน่น่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุด
ก็นี่ ด้านครับ ด้านคงกระพัน
คงกระพันนะฮะอย่างแร่สะเก็ดดาวหางนอกจักรวาลโอ้โห
ครับนี่ ครับ
ครับผม
นะฮะมีอายุ15 ล้านปี
ครับ
โอ้โห
แล้วก็เนี่ยจะพิธีการประกอบพิธีกรรมนะเอาง่ายๆคร่าวๆนิดหนึ่งขออนุญาตอ่านนะครับ
นะฮะ ครับ ครับ
มีพิธีจตุคามรามเทพยอดเขาพนมรุ้งเมื่อ 19 มิถุนายน
ครับ
49 นะครับแล้วก็พิธีพระพิฆเนศที่ยอดเขาพนมรุ้งเช่นกันเมื่อ 11 ธันวาคม
ครับ
49 พิธีวัดพระศรีรัตนศาสดารามเมื่อ 11 มกราคม 50 พิธีกสมปฐมกษัตริย์จตุคามรามเทพถ้ำเขางูราชบุรี
ครับ
11 มกราคม 50 พิธีบารมีศรีวิชัยหลักเมืองนครศรี
ครับ
10 กุมภาพันธ์ 50 พิธีปฐมกษัตริย์วิหารหลวงวัดพระมหาธาตุนครศรี
ครับ
16 กุมภาพันธ์ 50 พิธีจอมจักรพรรดิมหาบารมีวิหารหลวงวัดพระมหาธาตุนครศรี 18 กุมภาพันธ์ 50 พิธีบารมีศรีวิชัยวิหารหลวง 19 กุมภาพันธ์ 50 พิธีกู้วิกฤตบวงสรวงถวายรำมโนราหลักเมืองนครศรี 20 กุมภาพันธ์ 50 พิธีจอมจักรพรรดิมหาบารมีหลักเมืองนครศรี 25 กุมภาพันธ์ 50 พิธีนารายณ์แปลงรูปสงน้ำ 50 หลักเมือง 1 มีนา 50 พิธีรวยมหาศาลวิหารหลวงวัดมหาธาตุ 6 มีนา 50 อันนี้คร่าวๆคร่าวๆแล้วยังมีอีกฮะคร่าวๆยังมีทั้งหมด
โอ้โห นี่คร่าวๆเหรอฮะ นี่คร่าวๆนะโอ้โห
24 พิธีด้วยกันอ่ะ
ฮะนี่
คุณนี่ผมอ่านคร่าวๆก่อน
แล้วมวลสารนี่ผมดูในนี้นะพี่โกวิทฮะ
นะครับ ครับ ครับ
ผงน้ำตาลแว่นสุริยันจันทราหรือ
ปี 30
ปี3